สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากวันนี้นะครับไป ทำภารกิจใหญ่นะครับ <laughs> ก็ เพิ่งได้ออกมาครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมก็ ออกมาหานะครับทีมงานครับผมมาเช่นเดิมครับผม เอานกออกมา ต่อนะครับผมวันนี้ก็ ถือว่าอากาศดีนะครับผมทีมงานก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะครับเดี๋ยวก็คงจะ ตามหานะครับว่ายังไงนะบริเวณนี้มาประจำครับผมจำได้แล้วล่ะบริเวณนี้ นะครับน่าจะเป็นบริเวณของใครนะครับ <laughs> ไม่ไปต่อที่อื่นเลยครับผมวนเวียนเด็ดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ถามว่าต่อบ่อเดิมมันก็ได้ไหมได้ครับมันก็ บางทีมันก็มีตัวที่ ขึ้นมาใหม่นะครับก็มีแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนาะ นี่แหละก็ พี่น้องลองดูว่าเป็นบ่อของใครครับพี่น้องครับคุ้นๆนะครับเนี่ย <laughs> เอาโอเคครับขออนุญาตนะครับไปหาที่ วางพระเนียดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับผมว่าจะเป็นใครนะครับครับก็มาเจอตัวแล้วครับพี่น้องครับสำหรับอาจารย์ใหญ่นะครับ ออกมาช่วงไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นว่าออกมาช่วงประมาณเที่ยงๆนี่แหละครับ เที่ยงบ่ายๆนี่แหละนะครับ ก็ เอามากี่ตัวอะไรยังไงหมานหรือยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวไปทักทายหน่อยนะครับหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับเอาพ่อบัส
อืม
โอ้ยทำอะไรกินไม้เหรอพ่อ
กินไม้เล่น
เออโอ้เอาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงพ่อช่วงนี้
โอ้ไม่หมานไม่หมานช่วงนี้มันหมานอะไรสักอย่างเลย
ฮะ กินยากเหรอพ่อช่วงนี้
อืมกินยากกินยากทั้งคนทั้งนก
โอ้โหพี่น้องครับวันนี้แดดเพิ่งออกเนาะวันเนาะ
แดดเพิ่งออกอืม
แดดพอแดดออกนึกว่าคนจะไหม้แล้วครับตอนนี้
คนจะตายแล้ว
เออโอ้โห
เข้าร่มเข้า เงาไปหมดแล้ว
ครับ วันสองวันที่ผ่านมาคือฝนเนาะวันเนาะครับฝนไปไปเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ
ฝนฝนฝน อืม
วันนี้ก็
มันก็มีอยู่
เอ่อมีช่วงเช้า
ช่วงเช้านิดนิด
นะครับ ผมก็ไปธุระเพิ่งมาครับพี่น้องครับเสร็จธุระแล้วทีนี้ นะครับก็คงจะได้อ่า ออกต่อนกอยู่เรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับพ่อมากี่ตัวเนี่ยวันนี้
อืมอืม มาสอง
สอง เจ้า
ไอ้ฟ้ากับไอ
ฟ้าประธาน้กับฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่
โอเคครับ อ๋อมาบริเวณนี้มาประจำนะพี่น้องครับ
อืมไม่รู้จะไปไหนมัน
ฮะ
ค่ำแล้วมันมันอยู่ไม่ได้ต้องรอแถวเล่นแถวนี้แหละ
เออเนาะ
รอการรองานไป
อ่าเผื่อมีงานใช่ไหมอ๋อครับครับเผื่อถ้าไปไกลเนาะถ้ามีงานมันก็
เผื่อมีงานก็พอเด็กวิ่งก็ไปทำงาน ไปไกลก็ ไม่ก็เลยทำ
อ่าเข้ามายากอ่าอย่างน้อยอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ก็
อืม อยู่ใกล้บ้านก็วนแวะ
เข้าไปหาเขาไปรับงานไปก่อน
มาทำงานก่อนแล้วก็มาดูแล้วก็ทำงานก็มาดูแล้วก็เป็นไร
อ่า ครับ นั่นแหละก็คือ อ่าเหตุผลที่ไม่ได้ไปไกล
อืม
อ่าแล้วก็มาเพราะมาช่วงประมาณกี่โมงนี่บ่ายหรือเที่ยง
ประมาณ ก่อนก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
อืม
อืมครับครับ อ่าก็ เดี๋ยวรอดูครับพี่น้องครับนกยังไม่ขันครับช่วงนี้นกแดดร้อนอยู่ครับพี่น้องครับ
รอดูรอดูนกนกนก รอดูตอนมามันขันกันอยู่
โอ้โหฮะ
ตอนมามันขันกันสวนกันอยู่ขัน
ตอนมามันขัน ใส่เสร็จก็ไม่ขัน
ใส่เสร็จก็ไม่ขันก็ไปใครไปมัน
<laughs>
เมื่อเขารู้กันหมดแล้ว
ครับโอ้ คือขอให้ออกนะพัดเนาะ
อืมเขาจะได้ออกมา
จุดประเด็นหลักคือ
ไปทุกวันไปประสิทธิ์ไปปักเบ็ดก็ไปด้วยทุกวันวันก็ไปสอง
อ่า
อืมสามทุ่มเข้าบ้าน
อ่า
นอนต้นไม้เนี่ย
<laughs>
ขันขันจังแม่นอนใส่เบ็ดอย่างเดียว
เออ นี่นะครับผม
วันนี้ก็จะใส่เบ็ดเบ็ดแล้วก็ปักเบ็ดก็เดี๋ยวมานอนเอาคืนนอนนี่แหละ
อ๋อ จะมาปักเบ็ดแล้วตรงนี้นะ
อืม
ได้เหยื่อหรือยังนะพ่อ
ฮะ
ได้เหยื่อหรือยังล่ะ
เหยื่อเนี่ยไม่มันมีปัญหา
อ่า
หาที่ไหนแล้วไส้เดือน
ไส้เดือนใช่ไหม
อืม
เอาเห็นช่วงหนึ่งเอาอะไรนะเอาหวก
หวกเอาลูกหวกลูกออสไม่ได้เออไม่ได้ไปซื้อ
หวกหรือลูกออส อ่า อ๋ออันนี้ต้องไปหา
ไปต้องไปซื้อ
ขอซื้อเขา
อ่า ช่วงนี้
อ่า
ขาดแบงค์ขาดทรัพย์อยู่ก็เลยไม่ได้ไป
อืม
ขี้เกียจไปบ้าง
อ่าโอ้
สูสีกันแล้วว่าเสีย
ฮะ
เสียหัวกันแล้วก็สูสีกันแหละบางทีถ้าไม่กินก็ไม่กินอ่ะ
อ๋อแต่ว่าหวกนี่คือมันได้ลงทุน
ก็ ก็ลงทุน
ครับไส้เดือนนี่ก็ลงทุนขุดเฉยๆ
ลงทุนขูดเลย
อ่าได้ไม่ได้ก็ใกล้ๆเคียงกันพูดง่ายๆเนาะ
ได้เหมือนกันอืม ได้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 หมดทุกอย่างแหละ
ครับผมบางทีใส่ของดีแต่ว่าไม่มีปลาก็ไม่กินเหมือนเดิม
ไม่กินไม่กิน
อ่าได้แต่งู
อืม ไม่เป็นงู
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับยังไงก็ขอพักเหนื่อยก่อนพี่น้องครับโอ้โหแดดนี่วันนี้เนี่ยขนาดเนี่ยตอนนี้บ่ายสองแล้วใช่ไหมนาฬิกากี่โมงแล้วพ่อ
อืมอืมอืม ในนาฬิกาไม่รู้กี่โมงไม่รู้ยังไม่ทำเลยไม่ตั้งเลย
ฮะ นาฬิกายังไม่ตั้ง
อืม
เอ้า
ใส่อย่างเดียว
<laughs> เราจะใส่มาทำไมล่ะดิ
ใส่มันเฉยๆเท่ๆไปห้องหลาน
โอ้แล้วมีฐานมีอะไรไหมนี่
ฐานมี
ฐานมี แต่เวลาไม่ตรง
เวลา มันไม่ตรง
<laughs> แล้วจะใส่มาทำไมดิ
ใส่ดูเฉยๆเท่ๆไปนั่นแหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตีสองแล้วหรือพ่อนี่
อ่าประมาณก็เราดูตะวันก็เท่าเมื่อวานเนี่ยค่ำเมื่อวานหน่อยนึงอ่ะ
เออ <laughs> ดูนาฬิกาแต่ว่าดู
อืม
พระอาทิตย์นะครับ
อืม
เออ
อ่าประมาณสัก
เออมาเท่าไหร่พ่อ
อืมประมาณสักเข้ากับเมื่อวานนี่แหละ
โอ้ยได้ละได้ละ
มันศูนย์ศูนย์แล้ว
อ่าดูครับพี่น้องครับดู
มันมันศูนย์ศูนย์แล้ว
ดูตัวไอ้นาฬิกาแกนะครับไม่มีเวลาบอกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ
มันมันเวลานั่นแหละเวลากี่โมงนั่นแหละ
<laughs> มันกี่โมงเลยดิพ่อ เที่ยงคืนใช่ไหมดิ
เที่ยงคืนหกทุ่ม
โอ้ อาจารย์ใหญ่ผมนะครับ
มันหกทุ่มห้องห้อง
อ่ามันยังดีนะที่มันมีฐาน
มีบางทีเราลองจี๊ดจี๊ดจี๊ดเดี๋ยวเรานึกว่าระเบิดห้าตกใจบางที
โอ้ <laughs> นึกว่าตั้งระเบิดตัวเองใช่ไหมพ่อ โอ
ของของห้ลานของหลานอันนี้หลานบอกว่าใส่ก็ใส่มานะ
โอ้ อ่าโอเคครับไม่ใช่ร้านเขาติดระเบิดไว้เลยพ่อดิ
สงสัยว่า
เออ
มวยก็มา
เออเอาเอาเอาโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวตั้งยังไม่ได้ตั้งเลยจะเป็นร้าน จะเป็นร้านแปลง นาฬิกาอยู่
นาฬิกาศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับโอ
ไม่รู้เว้ลาตั้งยังไงไม่รู้ยังไม่รู้ตั้งไม่เป็น
เออ ครับผมโอ้ยนกก็ไม่มีครับ อ่าดันฝนดีมาตกครับพี่น้องครับ โอ้ชมได้แวบเดียวครับว่าแดดดี นะครับสุดท้ายก็ ครึ้มนะครับครึ้มมาแล้วก็ตามมาด้วยฝนครับพี่น้องครับ ก็ ตอนนี้บ่ายสามอาจะเข้าสี่โมงแล้วนะครับพี่น้องครับ ดูครับจะหยุดตอนไหนล่ะทีนี้ อ่ามันมาจากฝั่งนี้ครับไอ้ฝนนะนะครับดูครับมืดมาหมดเลยครับ นะ โอ้โห นึกว่าจะแบบ ตกมาหลายวันแล้วครับฝนนะ นะสามสี่วันแล้ว นะ นึกว่าวันนี้จะแดดซะหน่อยนะครับมาเล่นคอนบ่ายๆ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับเหมือนเดิมครับช่วงบ่ายช่วงเย็น ฝนมานะครับ ฮะบรรยากาศ เถียงนานี่เถียงนาเซียนนกนะครับพี่น้องครับนี่ นะ เซียนนกเขาใหญ่เลยแหละนะครับอ่าบริเวณเลยมาตีถิ่นเขาเลยวันนี้ นะพ่อบัตรก็ชอบเหลือเกินครับตรงนี้นะ อยู่ใกล้บ้านว่าอย่างนั้นนะเราก็ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้แต่ตอนนี้อาจารย์ใหญ่ผมอยู่ยังไงไม่ทราบเหมือนกันครับ อยู่ใต้ต้นไม้ว่าอย่างนั้นแกชอบ เขาคงจะนอนตากฝนนะครับผมอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อ่าโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ สี่โมงนะให้เวลาฝนสี่โมงครับ อ่าพอห้าโมงให้หยุดนะครับ <laughs> ให้หยุดตกนะวันนี้ผมก็เอาเจ้าออยมาเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นะมันเป็นการฝึก อย่างต่อเนื่องไล่ต่อเนื่องนะครับผมสำหรับเจ้าออยนะครับ มาเจอสนามฝนนี้ก็ถือว่าเป็นอีก อ่าหนึ่งชั่วโมงบินนะครับในการฝึกโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะก็เป็นธรรมดา นะครับนกต่อมันก็ต้องได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล่นถึงค่ำมืดนะครับบางทีนะนะ อ่าหรือฝนตกแดดออกทุกอย่างครับพี่น้องครับ อ่า ยกเว้นอย่าเก่งใส่เหยี่ยวกับกระปูดกับมดแดง <laughs> อันนี้ต้องระมัดระวังเนาะอ่าโอเคครับ อ่าขอชมบรรยากาศนะครับไปก่อนนะครับวันนี้เย็นๆไปก่อนนะครับผม ครับและแล้วนะครับฟ้าก็ไม่เปิดเลยครับพี่น้องครับ อ่ายังมีฝนลงปรอยๆนะครับผมเนาะ ก็เป็นธรรมดาครับช่วงนี้อีสานหน้าฝนนะครับก็ต้อง อ่าทำใจสักนิดนึงนะครับเนาะ อ่าจากจะมาตอนไหนก็มาอยากจะหยุดตอนไหนก็หยุดนะมันเป็นหน้าฝนครับเป็นธรรมดาช่วงนี้ฝนกำลังเร่งครับพี่น้องครับ นู่นแหละครับถึงออกพรรษานะครับออกพรรษา อ่าก็จะ อ่าฝนก็จะหยุดแล้วครับทีนี้นะครับ อ่า อาจารย์ใหญ่ผมนี่ยังไงไม่ทราบครับพี่น้องครับ ไปย้ายหรือว่าไปเอานกลงก็ไม่แน่ใจนะ นะส่วนผมก็ ใส่ไปนู่นเลยครับพี่น้องครับนู่นนะครับโล่งๆแบบสูงเลยครับ นะเศร้า เก้าเมตรนะครับแบบลอยขึ้นไปน่าจะตกประมาณสัก สิบ สิบ สิบเอ็ดเมตรนะครับ <laughs> เพราะเศร้าลอยนะครับจากพื้นไม่ได้ตั้งพื้นนะครับ อาจารย์ใหญ่ผมไปเอานกลงเดี๋ยวแกใส่ไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับบ่อนี้เป็นบ่อประจำของแกแหละครับพี่น้องครับ อ่าเป็นบ่อแก้ขัดเอาง่ายๆนะครับผม อ่าความอยากอยากต่อนกเนาะ <laughs> เออ พรุ่งนี้นะครับถึงจะได้ไปเต็มวันครับพี่น้องครับนะ อันนี้ติดภารกิจใหญ่นะครับใหญ่หลวงวันนี้ <laughs> เห็นเดินแวบๆไปฝั่งนู้นนะครับผม อ่าตอนนี้ฝนยังลงเม็ดอยู่นะครับผม อ่าแต่ไม่ลงถี่นะครับห่างๆลงนะครับผม เห็นไหม สระตรงนี้แต่ก่อนแห้งครับตอนนี้เริ่มมีน้ำ นะครับ มีน้ำขึ้นเต็มเลยครับ เอาลงหรือเปล่าครับนี่แค่ใส่ไปตรงนี้นะตัวหนึ่ง นะ ไม่แน่ใจ โอ้ครับไฟรถแก น่าจะเอาลงนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะไปเอาลงครับพี่น้องครับนะ เดี๋ยวให้แกนั่นก่อนปิดคลิปกับแกแล้วกันนะครับ นกไม่มาขันเลยครับตรงนี้ ฮะ โอ้ไม่ใช่ นั้นไฟรถ ของใครไม่ทราบครับ สว่างสว่างนี่ครับแกอยู่ตรงนี้โอ้ มาแล้ว อาจารย์ใหญ่ผมนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ <laughs> เป็นไงพ่อเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่มีอะไร ในกอไผ่ใช่ไหม ครับ มันอย่างนี้นะครับมันพี่น้องครับมันเล่นบ่อยนะครับแกเล่นบ่อย ตรงเนี้ยนานๆที่จะเจอนกคึก หาอะไรพ่อ ฮะ หาอะไรหาอะไร ฮะ โอ้ นึกว่าผ้าบ้านผมนึกว่าผ้าพระเวทนะครับ <laughs>
ว่าก็ว่าสิ
โอ้ หนูครับพี่น้องครับนึกว่าผ้าพระเวทนะบ้านผมนะบ้านผมจะผ้าผ้าพระเวท ทั้งสีชมพูทั้งสีอะไรเออ มันไฟรถอะไรพ่อตรงนั้นผมนึกว่าไฟพ่อโอ้ยรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี่โอ้ยลืมเห็น
โอ้ยพระ
นะ
รถหาอะไรไม่รู้
อ่า ไปจอดอยู่ตรงนั้น
มันจอด
รถกิ๊กหรือเปล่า
รถจอดกินของมั้ง
ฮะ
จะไปดูก่อนมันมาทำไมไม่โทรหาวะ
ฮะรถกิ๊กหรือเปล่า
โอ้โทรมามาไม่โทรหาเนาะเนาะ ไปเตรียม
<laughs> อ่า โอ้เปลี่ยนคอนใหม่ใช่พ่อ
อืม
โอ
นู่น้
คอนใหม่อยู่คานะครับพี่น้องครับ
นกคามันจะคาไหม
เออมันจะคาไหม
มันไม่คาตัวใส่สามสี่ที่ครั้งแล้วไม่คาเลย
<laughs> ครับเนี่ยโอ้สวยเนาะ อ่าได้ยังนะพ่อนี่
ได้ ได้แต่
กาเบาแล้ว
ไม้ได้แต่ไม้
ได้จะไหม
นกยังไม่ได้
<laughs> ไหนไหนเลยนาฬิกาตั้งให้แล้วเป็นไงโอ้ อะไรดูดูทางนี้สิ ห้าโมง ห้าสิบเจ็ดนาทีโอ้โหตรงแล้วครับพี่น้องครับเมื่อเช้าไม่รู้ว่ายังไงใส่มากี่วันกี่เดือนแล้วพ่อนี่
อืม ตรง ว่าประมาณสักอาทิตย์กว่าๆของหลาน
ฮะ
ของหลานขโมยของหลานมาหลานให้มาใส่ไปดูเท่ๆหน่อย
เออนะครับ อ้าวก็คงจะเอานกลงเลยนะพ่อบัตรเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องลงเพราะว่ามัน
ครับเพราะว่าอากาศไม่เปิดครับพี่น้องครับ
มันไม่เปิดแล้วมันจะนอน
ครึ้มมาฝนตกแล้วก็ยาวเลยนะครับมันตอนครับเข้านอนนะครับนกอากาศดูครับมืดครึ้มยังไม่หายนะครับนี่อาจจะมาอีกตอนเย็นนี้
มันจะนอนแล้วนกจะนอนแล้ว นกสามวันแล้วยังไม่ได้ออกจากพะเนียดเลย
ฮะ
เอามาจากป่าก็เอาคอนใส่ปะเนี่ยต่อเลยต่อเลย
ตัวไหน
ไอ้ตัวนั้น
ฟ้าใหม่
อืม
อืม ครับผมนี่ฝนยังลงเม็ด
ไปเอามันต่อทุกวัน
ปอกแปะปอกแปะอยู่นะครับพี่น้องครับ
นี่ไปเบ็ดมันดักปลาอยู่แล้ว
โอ้จะไปเอาเบ็ดมาดักปลาแล้วตัวนี้
อืมมันใส่ขโมยใส่หน้าอีกคุณ
ครับ <laughs> ขโมยใส่หน้าเขา
อืม
นะครับเอาละพี่น้องครับก็ยังไงก็ถือว่าวันนี้นะครับมาที่เหนียวไม่พอนะครับฝนก็ยังมาตกใส่อีก
อืม
นะครับแบบนี้ก็กินยากนะครับผม
เรื่องเหนียวเหนียวทุกที่
อ่า
อืมแล้วจะแล้วจะเวลาแล้วจะโอกาส
ครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ผมคงจะจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว
อืมอืม
เดี๋ยวไปดูนกก่อนนะครับมันจะนั่นนะครับผมก็ส่องนกดูนกก่อนนะครับก่อนที่จะมานี่นะ
ครับครับ อืม
<laughs> เอายังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะไม่พูดทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลกดใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็มาเอานกลงครับ หลังจากที่ แยกย้าย นะครับกับ อาจารย์ใหญ่นะครับผมก็โอ้โห นกไม่คึกครับพี่น้องครับ นกไม่เข้าเล่นไม่เข้าร่วมอะไรเลยนะครับ บินผ่านเฉยๆครับนก เนี่ยครับต้นที่ผม วาง พะเนียดนะครับสูงจริงๆครับนะ ผมก็เลยว่าเออโอเคมันก็ ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งอยู่นะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันสูง นะครับ นะผมใส่ เกินครึ่งต้นเลยครับพี่น้องครับถ้านกเข้านี่สวยมากเลยพี่น้องครับนี่ ช่องว่างๆเลยครับพี่น้องครับ คอนน่าจะเป็นคอน เยอะแยะอยู่นะครับคอนแต่ว่าผมใส่ข้ามไปหมดเลย ผมเอาขึ้นสูงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันต้นไม้มันไม่ค่อยมีครับพี่น้องครับดู ตรงนั้นก็ไม่กล้าใส่ นะครับกอไผ่หนาเกินกลัวครับกลัวกระปูดนะถ้าใส่ตรงนั้นคงไม่ได้อยู่กับพ่อบัตรคงต้องนั่งเฝ้านะครับ ไม่งั้นนี่อันตรายมากนะครับ นี่ครับก็เลยใส่ นะ เศร้าเก้าเมตรลอยครับพี่น้องครับ <laughs> น่าจะประมาณสักสิบเมตรกว่าๆมั้ง ครับ นู่นครับนก ตรงนู้นเลยนะครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละนะครับถ้ามาก็คือแบบ สวยเลยครับนกไม่มีตัวมาเข้าครับอันนี้ นี่ครับ สาวลอยดูครับ <laughs> น่าจะประมาณ สิบเมตรกว่าๆได้นะครับผม อ้าวโอเคครับ ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับนก